เป็นครูอยู่ไหม
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ Dream World รีวิว Dream World เนี่ยไปเที่ยวมาเป็นไงบ้างวันนี้
ก็ดีนะครับ ค่อนข้างสะอาดสะอ้านนะครับ มีต้นไม้เหมาะแก่การปฏิบัติธรรม
มึงเข้าไปแล้วเหรอ
ยัง
นี่เดี๋ยวเราจะเข้าไปเราจะเล่นอันที่หวาดเสียวอย่างเช่นปั่นเป็ดไปดูกัน เรียบร้อยครับยังไม่ได้เล่นอะไรเลยฝนตกซะแล้วไปไหนไม่ได้เลยเชียว นี่เขาเรียกว่าคนบาปมาเที่ยวนะฮะเดี๋ยวกินข้าวก่อนนะครับ นี่นี่นี่อยู่บ้านก็มีแต่อยากมากินอยู่นี่ราคาดีด้วยนะ
ราคาดีถูกถูก
เอออย่างละหกสิบบาทนะได้เยอะด้วยแม่งได้เยอะกว่าร้านเราอีก <laughs> เอาละครับผ่านไปประมาณเกือบชั่วโมงแล้วฝนยังไม่หยุดเลย ยังตกอยู่นะครับไม่รู้ว่าจะมีเครื่องเล่นอะไรให้เล่นบ้างนะ ตอนนี้ฝนตกปล่อยๆนะกำลังหาเครื่องเล่นในร่มเล่นนะเปียกพื้นเปียกเดินข้างไหน รถบอมอะรถบอม
เล่นเล่นแน่นอน
เล่นไหม
เล่นเล่น
เออไหมออกจากรถบัมมา
ไฟหาย
เหมือนหน้าแข้งจะแตกอะ <laughs> กระแทกกับคอนโซล
แม่งกระแทกอย่างแรงอ่ะ
เหมือนมันจะไม่แรงนะดูข้างนอกแล้วเหมือนจะไม่แรงแต่แบบโหแรงจริง
หูตูดตูดเหมือนตูดฉีก
<laughs> สนุกดีไปต่อไป อันนี้ยังไม่เปิดเลยแห้งฝนตกอดเล่นนะไปเล่นเครื่องเล่นในร่มก่อน
อ่ะเมืองหิมะไหมร้อนๆเนี่ย
ไปได้ <laughs> นี่คุณจะไปไหนเออ
วันนี้เราจะไปหาปลานะครับ
เราจะไปเมืองน้ำแข็งมาดูว่าจะแข็งจริงปะ <laughs> เฮ้ย
เอามาแล้วนะฮะ
มันเป็นกลิ่นเหมือนไอศครีมนะ
อ่า เรากำลังอยู่ในตู้เย็นนะครับ
<laughs> คุณรู้สึกยังไง
ไม่ตายก็บุญแล้วค่ะ
ฮะ โคตรหนาว เป็นไงบ้างครับ
หนาวเย็นตีนสนุกมากแต่หนูลงเร็วมาก
มี หิมะด้วยนะ โอ้ยเขาถ่ายคลิปกันอยู่ อ๋อเย็นจริงเย็นจริง อะไรถ้าเกิดว่าหนาวๆอย่างเงี้ยมีหนังอย่างหนึ่งที่ทำแล้วมันจะหายหนาว วิ่งครับ ยังไง หนาวมากเฮ้ยมือชา หนาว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 ออกจาก ข้างในมาแล้วนะครับโอ้โหกล้องขึ้นฟ้า เย็นมาก อยู่ได้แค่สิบนาทีต้องออกมา
ไม่ถึงดีด้วย
มือแข็งมือชาเนี่ยกล้องเป็นฝ้าอีกแล้ว เข้าไปแล้วคิดถึงสมัยอยู่บ้านเกิดนะเย็นเหมือนกัน เราไปกันต่อไปกันต่อ เอาจริงเหรอ
เดี๋ยวคิดดูก่อน ไปแล้วไม่เล่นแล้ว
ไม่ไหวยังไงก็สองมือกากบาทยกขึ้นมาบอกกันได้เลยครับผมแล้วก็อดทนรอด้วยหนึ่งนาที เครื่องเล่นถึงจะจอดสนิทนะฮะ เบรกจอดแค่นั้นหันไม่ได้ หลับตาปีเลย
ป่า
ดันขึ้นที่สุดเลยครับเอิร์ธฝั่งนี้เลยเอิร์ธ อีกคน
ไหวค่ะ ไหว
เป็นไง
บอกได้
เป็นไง
แบบแบบไม่อะไรเลยอ่ะไม่อะไรเลยอ่ะ
สวัสดีครับ
เอาทางด้านขวามือนะครับตรวจเช็คสิ่งของมีค่าต่างๆให้เรียบร้อยนะครับอย่าลืมตรวจเช็คสิ่งของมีค่าต่างๆนะครับ
ดีอยู่ดีอยู่ ดีดีดี
เป็นครูอยู่ไหม